900เฮีย มันจะพันอยู่แล้วอ่ะ กูกดแล้วป้า กูกดแล้วไง มึงไม่โดดอ่ะไอ้สัตว์ มึงโดดอ่ะแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบ เนี่ยมึงทำไม่เป็นเนาะ spacebar เลยวัยรุ่น ไปครับวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วควบคุมง่ายๆครับ spacebar กับปุ่มลงผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกอะไรไปแล้วไปแล้วครับโดด2ที3ทีไปไปเกือบโดนไอ้สัตว์ นี่มันมีเสียงด้วยทุกคน ข้าม100เมตรเรียกว่าเมตรแล้วกันนะ100 เมตรแรกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตายเลยอะไรเนี่ย ตำนานไม่มีวันตายครับไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูชอบขามันวะ <laughs> ไปครับไปทุกคน เฮ้ย100 เมตรแรกไปแล้วครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ทีเล็กโดนกระบอกเพชรเกี่ยวครับ แต้มสูงสุดที่ผมเคยทำได้คือ600 เมตรนะฮะใน โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะฮะไปแล้วไป ทุกคนคงงงว่าผมขับอะไรไอ้สัตว์ทีเล็กเกี่ยวหำยังติดตาก็อยู่ <laughs> ไป ไปดิ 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 เออ โอ้ เฮ้ยขนลุกเว้ย200 เมตรแล้วทุกคน โอ้ย เสียวว่ะ โอ้ย กูนึกว่าโดนแล้วเฮียเมื่อกี้นี้300 เมตรแล้วโอ้ยขนลุกเว้ย400 เมตร ไปดิ หุยรีบโดดไปหน่อยไอ้เปรตเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไร ไปแล้ว100 เมตร ชิวๆแล้วว่ะ พอปรับตัวได้แล้วมันก็แบบง่ายแล้วปะ ไปสู้ๆครับ เฮ้ยอะไรอะก็กดแล้วอ่ะ โอ้โห เอ้ย เฮ้ยเริ่มได้ว่ะเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะทุกคนเริ่มมาว่ะ 400ไปแล้วทุกคน ไอตัวนั้นก็เริ่มมาแล้วปะไอตัวนกอ่ะไอมันชื่ออะไรอ่ะผมไม่รู้ชื่อมันอ่ะ มาแล้วนี่ก้มก้มนี่เป็นไงเป็นไงก้มไอสัตว์ไดโนเสาร์สายหมอบไอเหี้ย ก้มนี่เป็นไงนี่เป็นไงไปรู้เยอะซะแล้วไปก้มซะแล้วนี่เป็นไง เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ กูเพิ่งรู้มันมีเปลี่ยนสีด้วยเหี้ยกูตกใจ ก็กูกดแล้วป้า กูกดแล้วไง มึงไม่โดดอะไอ้สัตว์ มึงโดดอะแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบ เนี่ยมึงทำไม่เป็นเนาะ โอ้ โห ไอ้เหี้ยดีนะเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนั่นกูกดไม่ติดไอ้สัส เฮ้ย900ไอ้เหี้ย มันจะพันอยู่แล้วอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งแบบโอ้ย โอ้ย ไม่ใช่ไอ้สัตว์ไม่ใช่โอ้โหดูมึงดูดิ มึงดูดิ ไดโนเสาร์มันสวนทางมาอย่างนี้ประกันไม่จ่ายไอ้สัตว์ มึงสวนเลนมาแล้วมึงมาชนไดโนเสาร์กูอย่างนี้ได้ไงมึงตามประกันมาเลยไอ้สัตว์ ตุ๊ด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 ฮัลโหล ประกันมาครับ ไอ้นกเปรตนี่มันบินสวนเลนมาชนไดโนเสาร์ผม ยังไงนะ ถ้าไปจ้างได้เลยเหรอ
Nope.
<laughs> 1,000แล้วทุกคน1,000แล้วไอ้เหี้ยแม่งโคตรเร็วเลยแม่งโคตรเร็วเลย ไปแล้ว1,100แล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยแม่งจะได้ก็มาว่ะไอ้เชื่อแม่งยาวๆเลย2,000เลยป่ะ2,000เลยป่ะ2,000เลยป่ะ ปึ๊บ <laughs> อีกแล้วครับ ฮัลโหลประกันป่ะครับอีกแล้ว ไอ้นกโกโก้นี่มันบินชนกระจูไดโนเสาร์ผม ให้ผมทำยังไง ฮะ ตีหัวมันลงหม้อเลย มึงเจอกู <laughs> ขอไปจัดการนกก่อนนะครับ